เราไปเฝ้าระวังในเรื่องของโรคในหมูนะคะน่าว่าได้งดกินหมูไปยาวๆเพราะว่านอกจากจะราคาสูงตอนนี้ก็ยังมีการเฝ้าระวังโรคระบาดในหมูกันนะคะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือว่าในหมูนี่แหละค่ะโดยล่าสุดก็ยังไม่พบการติดเชื้อในพื้นที่ค่ะ
ครับ
การประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังและควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือว่าในหมู่เพื่อรายงานสถานการณ์กำหนดมาตรการและการเตรียมเฝ้าระวังป้องกันการระบาดของโรค ASF ทางระดับประเทศแล้วก็ในพื้นที่ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพก็จัดขึ้นที่ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยมีนายศักดาพรรัตนสุภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเดชาจิตพิรมปศุสัตว์จังหวัดหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยภายหลังการประชุมค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้บอกถึงสถานการณ์ของโรค ASF ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีว่าตอนนี้ไม่มีรายงานการตรวจพบโรค ASF แต่อย่างใดค่ะแล้วก็ถ้าผู้ประกอบการหรือว่าผู้เลี้ยงหมูนะพบว่าเลี้ยงอยู่แล้วก็หมูนี่มันตายอยู่ๆตายไม่มีสาเหตุค่ะให้รีบแจ้งหน่วยงานปศุสัตว์ในพื้นที่ให้เข้าตรวจสอบภายใน
อืม
24 ชั่วโมงค่ะ
ครับฟังเสียงท่านรองผู้ว่ากันเลยครับ
ค่ะ
แต่ณขณะนี้นะครับก็ยืนยันว่าในพื้นที่สุราษฎร์ธานียังไม่พบนะครับโรค ASF แต่อย่างใดนะครับ สามารถแจ้งได้ในพื้นที่นะเราจะมีอาสาของปศุสัตว์อยู่ในพื้นที่นะครับ หรือว่าแจ้งผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับ หรือแจ้งผ่านทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือศูนย์ดำรงธรรมนะครับ เบอร์ 1567 นะครับ สามารถโทรได้นะครับ แล้วก็รายงานลักษณะอาการนะครับ และข้อความนี้จะส่งต่อไปยัง ปศุสัตว์อำเภอนะครับ เพื่อเข้าพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับ
นะครับสำหรับสถานการณ์การระบาดในประเทศไทยนะครับ 10 ถึง 25 มกราคมพบแล้วใน 14 จังหวัด มีกรุงเทพนครปฐมสุพรรณบุรีมหาสารคามศรีสะเกษขอนแก่นบุรีรัมย์หนองบัวลำพูแม่ฮ่องสอนประจวบคีรีขันธ์พังงาชุมพรนครศรีธรรมราชพัทลุงครับข้ามสุราษฎร์ไปครับน้องยิ่งออม
ดีแล้วนะสุราษฎร์ยังไม่พบนะคะ
ครับ